Superstar Idol Awards 2026 เวทีอันทรงเกียรติที่รวมเหล่าไอดอลคนบันเทิงเอาไว้อย่างคับคั่ง ร่วมโหวตร่วมเชียร์ไอดอลในดวงใจ ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2569 รางวัล Best Actress of the Year G1 Music แพรวา สุธรรมพงษ์จาก RUNAWay หนีไปก็ตายเปล่า G2 เอมมี่ ทสร กลิ่นเนียม จาก Us รักของเรา G3 เก้า สุภัสสรา ธนชาต จาก รับ(รัก)ออกแบบ Love Design G4 แอลลี่ อชิรญา นิติพน จากสาธุ 2 G5 อิงฟ้า วราหะ จากบริษัทนี้ไม่มีจำกัด Unlimited Love The Series G6 หลิงหลิง ศิริลักษณ์ คอง จากเพียงเธอ G7 เจนเย่ เมธิกา จีรนรภัทร จากสงครามส่งด่วน Mad Unicorn G8 เต้ย จรินทร์พร จุนเกียรติ จาก Enigma 2 บุหงาหมื่นภมร โหวตผ่านคูปองบิ๊กโหวตโดยการเขียนรหัสศิลปินที่คุณชื่นชอบลงบนคูปอง แล้วส่งกลับมาที่กองบรรณาธิการ MAYA TV คูปองบิ๊กโหวต1ใบโหวตได้ 50 คะแนน วิธีการสั่งซื้อคูปอง สามารถสั่งซื้อผ่านทาง LINE Official โดยแอดไลน์จาก QR Code ที่แสดงอยู่นี้โหวตผ่านระบบ ONLINE ที่เว็บไซต์ www.maya-channel.com สามารถโหวตได้จากทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง Facebook MAYA TV และช่องทางโซเชียลต่างๆของ MAYA TV และ Maya Hot News รับชมการถ่ายทอดบรรยากาศงานทางช่องอมรินทร์ทีวี ร่วมโหวตร่วมเชียร์ไอดอลในดวงใจ ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2569